สวัสดีครับอยู่ที่อู่ชายใหญ่รุ่งเรืองกิจนะครับนี่แมวแมวคันนี้ที่ที่ถ่ายไปนะ อาร์มราวครับนี่ แมวที่ว่าแข็งนะ โอ้เรียบร้อยเหมือนกันนั่นน่ะนะ เห็นหรือเปล่าไม่รู้ เรียบร้อยครับ นี่ อยู่อู่ก็มีอะไรใหม่ๆมาเรื่อยนะนี่ อันนี้เครนครับ มาทำอะไรไม่รู้ เอา ช่าง ทำอะไรครับ ฮะ เปลี่ยน
เปลี่ยนสลิงเคน
อ๋อเปลี่ยนสลิง อ๋อ โอ้ สลิงเก่า ใช้งานมานานครับโอ้นี่ไง นี่ โอ้ยมันย่น ดูดินี่ของเก่าเนี่ยตัดออกจะเปลี่ยนใหม่ครับ นี่เขาทำการรื้อครับรื้อสลิงออก ช่างโจ้กับช่างแก้ว คันนี้ก็จะเป็นร็อกกี้นะ ร็อกกี้น่าจะร้อยเจ็ดห้าหน่อย เสียงเครื่องแบบนี้ เออเงียบหน่อย ไหน รื้อออกยังนี่สลิง ช่าง รื้อออกยัง
แป๊บนึงครับ
ขึ้นไปข้างบนได้ไหม
ห้านาที
ห้านาที ไม่ขึ้นแล้วขึ้นยากสูงนี่สลิงเก่า เรายัดสลิงใหญ่กว่านี้ได้ไหมช่าง ฮะ หรือต้องตามสเปคมัน
อะไรครับ
ฮะ นี่
อันนั้นมันไม่ใช่สลิงอันนั้นมันสายไฟ
โอ้อันนี้สายไฟ <laughs> มุกหรือเปลือกหอยนี่ อืม
ฮะ
เราเรา
สลิง
ยัดสลิงใหญ่ได้ไหมหรือว่าเท่าเดิม
จะตามน้ำหนัก
อืมอ๋อตามน้ำหนักเครนนะ
ครับที่ยกได้กี่ตันกี่ตัน
อ๋อ งั้นก็ต้องใช้สเปคเดิมเหรอ
มันเล็กกว่านี้มั้ง
อันนี้มันอู้เล็กเองกี่ตันนี่ เอ๊ะ นี่สองตันเองวะนี่
สลิงใหม่เล็กกว่านี้นี่
ฮะ
อันนี้มันใหญ่สลิง
อืม
นี่เป็นสลิงอะไร
อันนี้เล็กดินี่เครนเล็กดินี่
นี่เล็กหน่อยเดียว
อืมสองตันมั้งนี่เนาะ น่าจะสองตันนั่นนี่ สองตันห้ามั้งนี่ ไม่ น่าจะไม่ถึงสามตันนะเนี่ยถึงไหม ช่างแก้ว ถึงสามตันไหมนี่ ไม่ถึง ถึงเหรอ กี่ปลอก สามปลอก โอเค นี่ ร็อกกี้ ไปไปดูนู่น ยังไม่กลับบ้านนะ เพราะว่ารอแผ่นคลาสอยู่ครับ เสียสำราญ กำลังชำแหละอู้ <coughs> เสีย เสียสำราญ เขาว่าจะดองรถเสียไว้อาทิตย์หนึ่งอะ <laughs>
อยู่ไม่เป็นสุขแล้วตั้งอาทิตย์หนึ่งถนน
เขาว่าหาหาแผ่นคาร์ดไม่ได้เลย หาทางนางรองแล้วไม่มีเลย <laughs> เขาว่าให้เสียนี่ ไปซื้ออยู่กรุงเทพ
ต้องส่ง
<laughs> ฮะ
ต้องส่งไอ้ ไอ้อะไรนะเคอรี่เหรอเคอรี่เหรอ
สั่งเคอรี่วันเดียวเนาะ โอ้แป๊บเดียวเองดู
หรือหรือส่งเครื่องส่งมาลงเครื่องไอ้บุรีรัมย์
ฮะ เครื่องบินเลยเหรอ
ไอ้อะไรนะ เฟสเอ็กส่งเฟสเอ็ก
เหรอ โอ้พื้นนี้ใช้เป็นพื้นเรียบได้เลยนี่เนาะ นี่ ขาเป็นพื้นเรียบได้เลยนี่
ต่อรถสไลด์ครับ
ใช่ไหม นี่พื้นสวยๆเลยเนาะ
มายังทันอยู่
ทันอยู่ทันอยู่ นี่เฉพาะพื้นนี่ โอ้ยต่อใหม่หลายตังค์นี่นี่เนาะ โอ้โห ของดีมีค่า นี่ ทำอาชีพนี้ช่องต้องใช้แรงหน่อยเนาะ
ใช้แรงนี่
อืม นี่ดูไว้ ใช้แรงเยอะก็ได้เงินเยอะ <coughs> ใช้แรงน้อยก็ได้เงินน้อย
ใช่หรือเปล่า
<laughs> ไม่รู้แล้ว เออ ไหนเหลืออีกอันไหนเหลืออีกอันไหนนี่
ครับ
เหลืออีกอันหนึ่งเหรอ
อยู่ในป่า
โอ้เหลืออีกอันหนึ่งครับเอาเดี๋ยวเรียงก่อนเรียง เคลียร์พื้นที่ก่อน นี่ <coughs> อันนี้ก็เอาไป ล้อมใหม่เป็นของใหม่ <coughs> นี่ชิ้นเล็กชิ้นน้อยมีค่า เนี่ยพื้นยังสวยเลยนะใครสนใจนะก็ติดต่อเสียสำราญได้เลยนะ
ไปเดินไปเลย
นี่ <coughs> โอ้
ฝากนะครับ ฝากนะครับพี่วุฒิ
พื้น หึ นี่ครับติดต่อร้านนี้เลยนะ รับซื้อของเก่าศูนย์ แปด เก้า สอง ห้า หก หนึ่ง สอง สี่ สอง นี่
ทั่วประเทศ
ทั่วประเทศไปทั่วประเทศใครมีเหล็ก แบบ คือไม่อยากจะไปขายเองก็ให้เสียสำราญแกไปเหมาเอาเลยนะ นี่แกก็จะไปตัดยกใส่อย่างนี้แหละ
อู้มันหนากำหนาม
นี่บางทีมันใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะนี่พวกเหล็กพวกนี้ นี่ มันยังไม่ขึ้นสนิมเลยนะนะ เอา อึ๊บ
เดี๋ยวนะ วางก่อนนะ
ติดลมหน่อยติดลมหน่อยเอาคอนเทนต์ เก่าไปใหม่มา ติดต่อแกได้นะครับใครมีเหล็ก เยอะๆที่ว่า เอาออกเองไม่ได้อะไรเงี้ยก็ให้แกมาชำแหละ เหมากันไปเลยครับ เอานี่เหลืออีกอันหนึ่ง เอายังไงดีนี่ มุดป่าเลย นี่แหละฝนตกมาอีกรอบหนึ่งเรียบร้อย ลื่นเลยเนี่ย เบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อย อันข้างล่างยังสวยเลย อันนี้อันนี้จะเอาบนหรือเอาล่างนี่ ตัวล่างตัวบนเอาไว้เหรอ
เอาคนเจ้าของ
อ๋อ จะเอาตัวล่างครับ โอ้
นี่แล้ว
ติด <laughs> อุ้ยมันต้องโฟร์วิวเนาะ โอ้ มันต้องโฟร์วิวมีไหมโฟล์ลิฟโฟร์วิวมีไหม ฮะ เคยเห็นไหม โอ้ยากอยู่ เสียนี่ทำตรงนี้มันโล่งๆหน่อยนี่ เนี่ย เอาช่างปั๊บขึ้นแล้ว นี่กวาดตรงนี้ให้มันโล่งก่อนนี่ โอ้เล่นบทโหดครับโอ้โอ้เออ เออ รอพับรอพับ โอ้ รอพับรอพับเออ โอ้เอา เอานี่ออกก่อนไหมนี่แก๊สนะ เอาแก๊สออกก่อนไหม
ต้องลากออกมาก่อนละมั้ง
เอ๊ะมันติดแก๊สเนี่ยนี่เอาแก๊สออกก่อน <coughs> อ๋อจะลากออกหรือเปล่าเนี่ย <coughs> เออเอา มาไหมมันลื่นเด้เหล็กอะ มันลื่นนี่ล่ะ ถ้าจะลากก็ต้องโซ่เกาะ ไม่มาหรอก ไอ้งาช้างเป็นเหล็กมันก็ลื่นตัว <coughs> อ้าวดับ เออ เอรอบนี้เหมือนจะได้นะ อู้ เออเฮ้ยมาแล้ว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 ไปหน้านิดนึงไปหน้าก่อน เออ อ่า ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่น <coughs> เอื้อเอื้อโอ้พังหมดแล้ว โอ้ยโอ้ เออ ช่างปั๊บวางแล้วก็ตั้งลำใหม่ วางแล้วตั้งลำใหม่เลย
ไม่เลี้ยวให้เลยดิ <laughs> มันลอย
ไม่วางแล้วตั้งลำใหม่มาทางเนี้ย <coughs> เออได้อยู่ได้อยู่ เออนี่ย้ายเลยนี่ ลองหัวรถเด้อ <coughs> ใครไปเอาไมโครมาวะเนี่ย มามามา โอเค บาทลูกหนึ่งต่อก็ไม่ใช่จะถูกๆนะครับนี่ โอ้ ตัดขาย ดีกว่าขายเป็นลูกมันขายยาก อันนี้เกจะเก็บไว้เอาอันล่าง อันบนยังสวยอยู่เลย เจอกันใหม่ครับ